ตำแตงจ้ะพี่น้องจ้ะ
เฮ็ดหยังกินเนาะมื้อนี้เอาแกงบ่แม่
ตำแตงจ้ะ นี่ก่อนเอ้า
น้ำจะหมด
เห็นป่ะพี่น้อง ตำแตงจ้ะ ตำแตงกับหนึ่งผสมพี่น้องพี่น้องพี่น้องมาดูนะ มันคือหยังพี่น้อง มันคือหยังจ้าพี่น้องจ้า บ่ได้เหลียวเบื้องหน้ากล้อง สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าวันนี้ได้ตำแตง กับส้มปลาส้มปลาอย่างก็ตะเพียนหนึ่งจ้าพี่น้องหนึ่งเอาอันนี้ใส่ผักผักหินหนึ่งหนึ่งเครื่องหนึ่ง อันนี้เบิ่งดูพี่น้องเป็นอย่างนี้จ้า
หมากอิหยังบ่แม่
มาอย่าง ไม่เจี๊ยบไม่ได้กินอยู่ในรอบหลายปีกับแม่เพ็ญจ้ะ
ฮ้อน
หมากสลิด หมากจิกจ้ะพี่น้อง อุตส่าห์จงไว้เห็นดอกมันจงไว้ได้กิน
เป็นไงบ้านแม่
หวาน เห็นไหม สุด
สีเงินเบิ่ง
ๆมันจะเป็นอย่างสิจ้ะเนื้อ อันนี้คือเนื้อ หมากสลิดจ้ะ
มีเม็ดบ่แม่
มี มันเป็นนั่นปะจ้ะ เอานี่ด้วยส่อน
จ้ะ
ตำแตงสดจ้ะ ตำตำแตงใส่ปูปลาร้าจ้ะพี่น้องนี่ตอนปลาแดกเห็นบ่ พี่น้อง ตอนปลาแดก ตำใส่ปูหน้าบ้านเฮาเนี่ย
หวาน
อืมผมจะแบบว่าได้กินเนาะ
ไม่ค่อยได้กินหรอกจ้ะ
ได้กินเบียร์บ่
บ่จ้ะ
ตัวเก่าแล้วกัน ห่อนแห้ง ไม่ได้กิน พี่น้องเอ้ยนี่ละ
ข้าวฮ้อน
เทียแรกอัน จงต้นมันไว้แล้วมันเห็นดอกมันจ้ะ ที่ว่าสุแม่ฟังว่า มีหมากหนึ่งแล้วส่องเข้าไปย่อยยำย่อย
ใส่ของมันบ่จ้ะ
มา พี่ว่าว่าเห็นจ้ะ เห็นนั่นสอนเห็นสอนบ่
ก็ หุ่นนี่แหละมันแซ่บ เปียกหน้าเลย
หวาน
ชิมประสบกันนะ เป็นยังไงเนาะ
อืม เอาละ
เป็นใยมันเจียน
จ้าดอกสลิดจ้า ดอกแก้มจะแตกออก
จ้ะ
คล้ายๆ ง่ายฝ่ายนะจ๊ะ
ดอกสิเป็นพวงเนาะ
แม่น
โอ้ยลูกสาวเฮาอย่างเนาะอยู่นอกจ้ะ เฮาดีดีพี่น้อง
อืมแบบ
จ้ะ
เป็นไงคะ เห็นไหมอือหือ เอาพี่เราไม่ถึง อันนี้ก็แม่นผสมด้วยนี่
อันนี้ผสมเป็นหยัง ปลาหยัง ปลาหยัง
ปลายังบ่บ่ฮู้จักจ้ะ ไข่เต็มท้องเด้อพี่น้องเด้อ อืมที่ไข่อยู่
อ๋อ
อืม
ไข่ดี
สมห่วยห่วยดี ดี
แต่นี่รูปผักลวก
<laughs> ลืมสักผ้าจ้ะ แดงสันตัว เป็นยังไงบ้าง สีก็ ผักนี้นะ อันมาวาซาบิ ไทยจ้ะ
เอาไข่เขียนที่กวมน้อง นี่ก็สิบ่แตกไม่แข็ง
อืม เป็นผสม ได้ครับ
แซ่บ พี่น้องไข่เป็น อุยจ้ะ พี่น้องไข่
หอม ดูหน้า ดูหน้าจ้ะ บ่เค็มมันไหน ไปจ้ะตำแตง ตำแตงมันต้องใส่สดจ้ะ น้ำมันไหล โอ้ยมันคือหอนค่ะหอนเนี่ยฝนบ่ตกว่ะพี่จ้ะ อ่ะใช่ปะ ไข่ มันผสม
ผสมมีสองปลาด้วยกัน
นี่มันเป็นยังไง
เสีย
เขาเอ่ยไปอย่างก่อน
ปลาอย่างก็ไม่เจ็บ
ปลาจีน เห็นปะ
จ้ะ แม่นปลาจีน
ว่ามันปลาจีน ไปสิหูซื้อก็กินจนหมดแล้ว
จำน้ำนะพี่นะ กินหลายๆได้แม่สิได้มีแรงไปหาเงิน
หอนค่ะ
ฮ้อนจ้ะ
ผมทราบผมไม่ต้อง
เหงื่อบ่ต้องห่วงเลยเหงื่อจ้ะ
เป็นลมละ อายุของเรามันบอนปานใดแล้วว่าแซ่บอยู่
จ้ะ
ก็เดียวกันสึกไป
จ้ะ
อันนี้หน่อยแม่
ขอบคุณจ้ะ
เห็นหน่อมันนั่นอย่าฝ่าไปเด็ดมันเด้อ ไปกินหมากมัน ทำไมเอา เป็นไง
ใหญ่เนาะจ้ะ
เป็นไงเป็น
หวาน
เวลามันแบบไงมันเนี่ยที่เป็นคือดอกไฟคือดอกบักงิ้วเขาเนี่ยจ้าคือมันมันงิ้วสุกเขามันที่แตกแล้วมันเมื่อไร หวานเบิด ฮะ มันบ่คือเขาควายดิ เขาควายสิคือกันแต่ว่าหังส้มทางไหนก็กินคือกัน
อืม มาใกล้ๆมาทำงานเนาะ จะหวังบ่แม่น
ตำยานมันเป็นอันนั้นมันหน่วยป้อม
อืม
ยางมันหลาย นี่ก็ยาง ยางก็มีอยู่ แต่ถ้าเราเด็ดออกมาล้างน้ำก่อนนะ
เนาะ
ช้อนตักกินด้วย
มันดีเลยจ้ะ บ่แม่นน้อยๆจ้ะ ใหญ่เด้อ
ชีวิตประจำวันกินข้าว กับลงคลิปนี่ก็คืออันเดียวกันนะพี่น้อง บ่ได้เจตนาว่าสิ ตั้งต่อเอาแนวกินมาเฮ็ดคลิปเลยเด้อพี่น้องจ้าคือแนวกินที่อยู่แบบแบบแม่
กินมื้อต่อมื้อจ้ะ
บ่ายสามค่อยได้กินข้าว
อืมตัวกว่า
ตำบักแตงแซ่บได้มื้อนี้
มาจ้ะ ท้อง เข้ามาอีกนะแม่ ซึ่งมาเสียบ หมดแล้วเขา
เข้ามาแล้ว
ตกมา
มันพี่น้อง ไข่ปลา บ่ค่อยมีข้าวเด้เพิ่นข้าวยามน้อยๆจ้ะ
ไข่เต็มท้องเลย
ทอดกับไก่บ่ได้มากินอ่ะ เอาไปให้ลูกชายกินจ้ะพี่น้อง มาที่โรงเรียน ลืมซักผ้าทุกคำ มีอะไร ขอน้ำไหมจ้ะขอน้ำ
อิ่มพร้อมกัน
โอ้ยไปอิ่มแล้วเนาะ
กินคักเลยนะ ไม่ต้องเป็น
เอาน้องเขาขึ้นบ่ บ่ไหวแล้ว บ่ไหวที่เดียวติพี่น้องมันฮ้อน
โอ้ย
บ่เมื่อดอกจ้าพี่น้องจ้า เก็บไปได้กินคาบใหม่ต่ออีกพี่น้อง แซ่บๆผสมกับแซ่บหลาย พี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมคลิปเลยพี่น้องจ้า ขอบคุณพี่น้องเป็นกำลังใจให้เลยจ้าพี่น้องจ้า เนื้อกินนี่เป็นบ่ได้คิดบ่ได้หยังดอกพี่น้องคิดอยากหยังก็คือเอาออกมากินนะพี่น้องแล้วก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ไม่เป็นไม่เจ็บไปแล้วจ้าพี่น้องจ้าขอขอบคุณหลายๆด้วยจ้า
ขอบคุณจ้า